สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ S K Car ช่องที่จะพาทุกคนไปพบกับข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับรถยนต์ใหม่ล่าสุด รีวิวสเปคและราคาที่อัปเดตอยู่เสมอถ้าคุณชื่นชอบรถยนต์และต้องการติดตามข่าวใหม่ๆ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดทุกการอัปเดตนะครับ วันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับรถซีดานที่กำลังเป็นที่นิยมในตลาดรถยนต์ขนาดเล็ก นั่นก็คือ สองพันยี่สิบห้า Toyota Yaris Ativ หรือที่หลายคนรู้จักในชื่อ Toyota Vios ในบางประเทศซึ่งเป็นหนึ่งในรถซีดานที่มีความคุ้มค่าและเป็นที่ต้องการของตลาดเมืองไทยและในหลายประเทศทั่วโลก ด้วยดีไซน์ที่โดดเด่นเทคโนโลยีที่ทันสมัยและราคาที่เข้าถึงได้ง่าย เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอก สองพันยี่สิบห้า Toyota Yaris Ativ ยังคงแนวทางการออกแบบที่โฉบเฉี่ยวและดูสปอร์ตมากขึ้น กระจังหน้ามีดีไซน์ใหม่ที่ให้ความรู้สึกพรีเมียม ไฟหน้าแบบ แอล อี ดี ดีไซน์ทันสมัยช่วยเพิ่มความปลอดภัยและความสวยงามให้กับตัวรถ ไฟท้ายแบบ แอล อี ดี เพิ่มความโดดเด่นให้กับรถในเวลากลางคืน เส้นสายตัวรถถูกออกแบบให้ดูโฉบเฉี่ยวมากขึ้น เพิ่มอารมณ์สปอร์ตและความพรีเมียมไปในตัว ภายในห้องโดยสาร สองพันยี่สิบห้า Toyota Yaris Ativ ถูกพัฒนาให้มีความหรูหราและกว้างขวางมากขึ้น วัสดุที่ใช้ในห้องโดยสารมีคุณภาพสูงขึ้น เบาะนั่งถูกออกแบบให้รองรับสรีระผู้โดยสารได้ดีขึ้น หน้าจอ Infotainment ขนาด เก้า นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ทำให้การเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนเป็นเรื่องง่ายขึ้น ระบบปรับอากาศอัตโนมัติช่วยเพิ่มความสะดวกสบายขณะขับขี่ ด้านขุมพลัง สองพันยี่สิบห้า Toyota Yaris Ativ มาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดสอง ลิตรที่ให้สมรรถนะการขับขี่ที่ดีและประหยัดน้ำมัน ระบบเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที ช่วยให้การขับขี่นุ่มนวลและมีประสิทธิภาพมากขึ้น อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันของรุ่นนี้ถือว่าประหยัดเหมาะกับการใช้งานในเมืองและการเดินทางระยะไกล เรื่องความปลอดภัยโตโยต้าจัดเต็มให้กับ Yaris Ativ รุ่นนี้ด้วยระบบความปลอดภัย Toyota Safety Sense ซึ่งรวมไปถึงระบบเตือนการชนด้านหน้า ระบบช่วยเบรกฉุกเฉินระบบเตือนออกนอกเลน และกล้องมองรอบคันเพิ่มความมั่นใจให้กับผู้ขับขี่ในทุกสถานการณ์ สำหรับราคาของ สองพันยี่สิบห้า Toyota Yaris Ativ คาดว่าจะอยู่ที่ประมาณ หมื่นหกพัน ถึง สองหมื่น ดอลลาร์อเมริกา ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่าสำหรับรถซีดานที่มาพร้อมกับเทคโนโลยีและฟีเจอร์ที่ครบครัน นี่คือทั้งหมดที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกดติดตาม เอส เค Car เพื่ออัปเดตรถใหม่ๆอยู่เสมอแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ